ช่างคะ รถเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เวลาขี่ไปแล้วมันดับบ่อยจัง
สวัสดีครับจากเพจโอมมินิไบค์นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีวิธีมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ขี่รถเจ้าตัวนี้นะครับกอริลล่านะครับแล้วมีปัญหานะครับชอบดับระหว่างทางนะครับเราขี่ไปเนี่ยนะครับแล้วมันจะมี รถมันจะดับเองนะครับวันนี้ผมมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับแล้วก็มาแนะนำนะครับว่ามันมีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับที่เวลาเราขี่ไปแล้วมันจะทำให้รถดับได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มจากการที่เรามาดูน้ำมันก่อนนะครับเปิดฝาถังน้ำมันดูนะครับว่าน้ำมันเราเนี่ยมันมีหรือเปล่าบางครั้งนะครับเรื่องเล็กน้อยนะครับที่เรามองข้ามไปอาจจะมีปัญหาได้นะครับถ้าน้ำมันหมดนะครับก็ทำให้รถดับได้นะครับแต่ถ้าน้ำมันเราเปิดดูแล้วมันไม่หมดนะครับเรามาดูตัวนี้นะครับ ที่ก๊อกน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราดึงออกมาเนี่ยถ้าสมมติเราเปิดก๊อกอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมปิดก๊อกอยู่นะครับ ดึงออกมานะครับถ้าเปิดก๊อกก็น้ำมันมันไม่ไหลนะครับ แสดงว่าก๊อกเราอาจจะตันได้นะครับวิธีแก้ปัญหานะครับเราก็ดึงสายยางนะครับ ดึงสายยางนะครับตัวนี้แล้วก็เอาปากเรานี่แหละครับเป่าเลยครับเป่าสวนเข้าไปนะครับ มันก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทำให้น้ำมันมันลงได้นะครับแล้วเราก็ ขี่ไปที่ร้านนะครับให้เขาไปล้างพวกก๊อกให้นะครับถอดก๊อกออกมาล้างนะครับ ถ้า กรณีมันไม่ตันนะครับน้ำมันไหลปกติเลยทีนี้ตรงไหนอีกล่ะทีนี้ มาฝั่งนี้นะครับ เราลองมาดูสายหัวเทียนนะครับ สายคอยนะครับตัวนี้นะครับบางคันมันจะมาชนกับ ท่อนะครับแล้วมันไหม้นะครับแบบนี้ ลักษณะนี้เลยนะครับ พอมันไหม้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ มันช็อตนะครับเพราะมันไปโดนท่อมันเป็นโครงเหล็กนะครับ สายหัวเทียนเนี่ยมันโดนโครงเหล็กไม่ได้นะครับโดนโครงเหล็กแล้วมันจะช็อตมันจะไม่ติดนะครับทีนี้คันนี้มันขี่มาแล้วมันดับนะครับผมจะหาสาเหตุนะครับสตาร์ทติดไหม สตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ผมว่าผมเจอสาเหตุแล้วนะครับนี่นะครับ สายมันหลวมนะครับ นี่นะครับหัวนกกระจอกนะครับมันหลวมแบบนี้นะครับ วิธีแก้ไขก็คือใส่เข้าไปนะครับดันเข้าไปเลย ดึงออกมาก่อน นี่นะครับสายหัวเทียนมันจะมีหัวนกกระจอกนะครับมันจะมีตัวนี้เห็นไหมครับ เป็นน็อตตัวหนึ่งนะครับแล้วก็แทงเข้าไปในสายแล้วก็หมุนนะครับ แค่นี้นะครับแล้วเราใส่ไปดู ถ้าบางทีมันหลวมมันก็ทำให้รถดับได้นะครับเรามาสตาร์ทดู นี่นะครับ ติดเลยนะครับ ผมก็แนะนำไว้ 2 อย่างนะครับรถสาเหตุที่ทำให้รถดับได้นะครับ ก็จะมี น้ำมันไม่ลงนะครับ น้ำมันตัน หรือว่าก๊อกตันหรือก๊อกตันนะครับ หรือว่าน้ำมันหมดนะครับ อันดับที่2นะครับก็คือเรื่องไฟนะครับ ไฟ ของคอยสตาร์ทคอยหัวเทียนตัวนี้นะครับ พวกสายอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ทำให้รถดับได้นะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ไปก่อนนะครับ
โอเคค่ะคลิปเบื้องต้นนะคะ เพื่อนๆก็รู้สาเหตุกันแล้วนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามนะคะ เช็คสาเหตุเบื้องต้นด้วยตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไปให้ช่างเช็คนะคะ วันนี้คลิปก็มีแค่นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง โอมมินิไบค์ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ